สวัสดีค่ะ ข้าวมันไก่หน้ามอนะคะ วันนี้เราอยู่ในสวนเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราจะมาเก็บมะพร้าวส่งลูกค้า เดี๋ยวจะพาไปดูวิธีการเก็บมะพร้าวน้ำหอมส่งลูกค้านะคะ เรามีขั้นตอนและวิธีการเก็บแบบไหนนะคะ เดี๋ยวจะมาทำให้ดูค่ะ และนี่ก็คืออุปกรณ์นะคะ ที่เราจะไปเก็บมะพร้าว แล้วก็จะมีเชือกกับตะขอแบบนี้นะคะ เขาจะเรียกว่าวิธีการโต่งมะพร้าวนะคะ ลงจากต้นเพื่อที่จะให้มะพร้าวมันลูกยังสวยแล้วก็ไม่แตกออกจากทลายนะคะ เพราะถ้าเราฟันลงมาเลยมะพร้าวอาจจะแตกออกจากทลายแล้วมันก็จะไม่สวยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้วิธีการโต่งด้วยเชือกแบบนี้นะคะ ทำแบบไหนเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เราก็จะมาสำรวจดูก่อนว่ามะพร้าวเหมาะที่จะเก็บได้หรือยังนะคะ มะพร้าวน้ำหอมที่สวนของเราปลูกมานานหลายปีแล้วนะคะ ต้นเขาก็เลยสูงมาก แล้วเวลาที่เราจะเก็บมะพร้าวแต่ละครั้ง เราจึงต้องใช้บันไดนะคะ เพื่อที่จะปีนขึ้นไปเก็บลูกมะพร้าวนะคะ หลังจากที่ขึ้นไปดูแล้วทลายไหนใช้ได้นะคะ เราก็จะนำเชือกที่เตรียมไว้ขึ้นไปพันให้รอบทลายมะพร้าวเลยนะคะ พันให้แน่นนะคะ วิธีนี้เราจะใช้กับต้นมะพร้าวที่สูงมากแล้วนะคะ เพื่อลดการหล่นกระแทกพื้นไม่ให้ลูกมะพร้าวมันแตกออกจากทลายแล้วเกิดความเสียหายนะคะ เราจึงเรียกวิธีนี้ว่าการโต่งมะพร้าวค่ะ หลังจากที่เราตัดมะพร้าวจนขาดแล้วนะคะ เราก็จะใช้เชือกนี้ค่อยๆหย่อนลงมา ให้ถึงพื้นนะคะ เพื่อลดการหล่นกระแทกนะคะ เราจึงเรียกวิธีนี้ว่าการโต่งมะพร้าวนะคะ เพื่อไม่ให้มะพร้าวหล่นลงมากระแทกพื้นแล้วเกิดความเสียหายค่ะ ทลายนี้เป็นไงบ้าง
ทลายนี้เนื้อสองชั้นนะครับ เนื้อสองชั้น สีตรงขั้วเขาจะมีสีขาวหน่อยเดียวเอง
อ๋อให้สังเกตตรงขั้วตรงจุกมันนะใช่ไหม
สี ตรงจุกมัน ตอนนี้เราก็ได้มะพร้าวมาลูกนะครับ ถ้าจะรู้ว่ามะพร้าวมันเนื้อชั้นครึ่งหรือสองชิ้นต่อสองชั้นให้ดูที่ขั้วรอบๆขั้วเนี่ย ถ้าเป็นสีขาวขาวออกมาเยอะๆแบบเนี้ย แสดงว่าเขายังอ่อนอยู่ แต่ถ้าสีขาวเขาอยู่ติดกับขอบจุกนี้เลย ก็แสดงว่าเนื้อชั้นครึ่งถึงสองชั้นก็คือสามารถเก็บเอาไปขายได้แล้ว
แล้วสังเกตอย่างอื่นอีกได้ไหมคะ
เราจะสังเกตได้ที่หนวดอีกอย่างนะฮะ
หนวดเขาจะเป็นสีดำใช่ไหมคะ
หนวดเขาจะเป็นสีดำ ถ้าเกิดว่าดำเข้ามา 30% ของหนวด ก็แสดงว่าสามารถเก็บได้
ค่ะเดี๋ยวเราลองฟันดูกันนะคะ ว่ามะพร้าวที่เก็บมาวันนี้นะคะ ว่าเนื้อของเขาข้างในจะเป็นยังไงนะคะโอ้อันนี้คือกำลังกินเลยใช่ไหม
กำลังกินเลยเนื้อสองชั้น น้ำหอมหวานนะครับ
โอเคไหนลองกินให้ดูหน่อยดิหอมหวานจริงเปล่า อันนี้คือการกินมะพร้าวแบบชาวสวนนะคะ อร่อยมาก
มะพร้าวที่เราเก็บมาในวันนี้นะคะ เราก็จะนำไปส่งให้กับลูกค้ารายย่อย ที่เขาสั่งมาเพื่อที่จะเก็บไว้ทานเองที่บ้านนะคะ บางคนก็จะนำไปทำเป็นวุ้นมะพร้าวนะคะ สำหรับวันนี้คงต้องบอกลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจกับช่องข้าวมันไก่หน้ามอ ไว้คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ